โชว์ไว้ ฟัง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 เลย ตำรวจมันรู้ safe house ทุกที่ของกูได้ไงวะ
น่าจะเป็นไอ้พวกแก๊งมังกรดำที่ถูกจับไปอะค่ะมันคงยืมมือตำรวจมาจัดการกับเราอะค่ะเสี่ย
โชว์ไว้ และในเรื่องนางโชย
แต่ผมก็จัดการนางลูซี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นางลูซี่ เอาโหสิกรรมมาฉันด้วยนะเนี่ยถ้าแกไม่ไปยืมมือแล้วแกก็ไม่ตายแง่แก่หรอกโอ้ย
ใครมาเป็นอะไรเนี่ย
เสี่ยใจเย็นก่อนนะคะ
ใจเย็นอะไร ไอ้เด็กนี่ก็ไม่ยื่นมือช่วยแล้ว ถ้ามีหลักฐานนิดนึงมาถึงตัวกูได้เนี่ยทุกอย่างพัง พังเลยมึงไม่มีที่อยู่มึงไม่มีที่อยู่มึงใจเย็นปะล่ะ
ก็เห็นตอนแรกนายกติงอะกำชับกำลังพลแล้วนี่คะทำไมถึงคลายล็อกไปได้อะ
เรื่องนั้นนี่กูไปหาคำตอบเองกูหาแน่ อะไรที่ตกลงกับเอเย่นไว้ ยังต้องดำเนินการต่อไป มึงเข้าใจไหม
แล้วถ้านางหนูนา มันคาบข่าวไปบอกตำรวจแล้วไหนจะเรื่องนางแพตตี้อีก โอ้ย
ยังไงนางนาเดียพี่มันก็อยู่กับเรา มันไม่กล้าหรอก ทำทุกอย่างต่อไป ฉันไม่ยอมให้อำนาจของฉันเนี่ย เกิดคำถามเพราะว่านางโชง่าโง่หรอก
ขอบใจนะซีด love love อุตส่าห์ช่วยทำแผลให้อ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับแล้วก็คนไข้อาจจะเบลอๆนิดนึงพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่าอัดมอร์ฟีนไปค่อนข้างเยอะ
อ๋อแล้ว เขาจะเป็นอะไรมากไหมคะ
อ๋อก็แค่เมาแล้วก็ผลข้างเคียงก็สมอง ช่วงเนี้ยอาจจะโกหกไม่ทัน จริงๆก็อยากจะฉีดอีนี่แหละ เหมือนกัน
จ้า
ตอแหลนัก
ด่าฉันอีก thank you อ่ะไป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 อยู่นานด่ากูมากเดี๋ยวมีตบกันนะไปไป
มึงหลบไป นี่เป็นเรื่องของกู กับอีหนูนา
ถ้าเธอจะยิงหนูนา เธอต้องยิงทะลุฉันไปเท่านั้น
หนูนา หนีไปหนีไป
เอา แพทนอนลงก่อน นอนลงก่อนนะ ตอนนี้ทุกอย่างโอเคหมดแล้ว สบายใจได้เดี๋ยวฉันอยู่เป็นเพื่อน